โรงเรียนบ้านคำจั่น ปาสานะเตนุสรณ์ จัดการประเมินความสามารถในการอ่านและการเขียน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านคำจั่น ปาสานะเตนุสรณ์ ได้จัดกิจกรรมการสอบอ่านออกเขียนได้สำหรับนักเรียนในทุกระดับชั้น เพื่อประเมินความสามารถทางด้านการอ่านและการเขียนของนักเรียนตามมาตรฐานการเรียนรู้ของกระทรวงศึกษาธิการการสอบในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากครูผู้สอนทุกระดับชั้นที่ช่วยจัดเตรียมแบบทดสอบและตรวจสอบความถูกต้องของเนื้อหาให้เหมาะ โดยมีนักเรียนเข้าร่วมการสอบอย่างพร้อมเพรียง ท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความตั้งใจและมุ่งมั่น นางสาวจุฑามาศ ทรวงฤดี ผู้อำนวยการโรงเรียนกล่าวว่า กิจกรรมการประเมินความสามารถในการอ่านและการเขียน ถือเป็นหนึ่งในแนวทางสำคัญที่จะช่วยยกระดับคุณภาพการศึกษา และช่วยให้นักเรียนสามารถพัฒนาทักษะที่สำคัญต่อการเรียนรู้ในระดับที่สูงขึ้นนอกจากนี้ และช่วยให้นักเรียนสามารถพัฒนาทักษะที่สำคัญต่อการเรียนรู้ในระดับที่สูงขึ้น นอกจากนี้ ทางโรงเรียนยังได้วางแผนติดตามผลการสอบและจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและเขียนเพิ่มเติมสำหรับนักเรียนที่ยังต้องการพัฒนาทักษะในส่วนนี้ โดยหวังให้นักเรียนทุกคนมีความพร้อมในการก้าวสู่ความสำเร็จ